SPLASH Soft Power Forum สองพันยี่สิบห้า ปรากฏการณ์ครั้งสำคัญของภูมิภาค จุดประกายไทยสู่ศูนย์กลางซอฟต์พาวเวอร์ กลับมาอีกครั้งกับการเปิดฉากซอฟต์พาวเวอร์ไทยอย่างยิ่งใหญ่ในระดับสากล กับงาน SPLASH Soft Power Forum สองพันยี่สิบห้า เวทีระดับนานาชาติที่ไม่เพียงแต่รวบรวมวิสัยทัศน์จากผู้นำทั่วโลก แต่ยังสะท้อนความพร้อมของประเทศไทย ในการก้าวสู่ศูนย์กลางแห่งวัฒนธรรมสร้างสรรค์อย่างแท้จริง ภายในงาน SPLASH Soft Power Forum สองพันยี่สิบห้า ไม่ได้เป็นเพียงเวทีเสวนา แต่ SPLASH คือประสบการณ์ที่จะสะท้อนพลังสร้างสรรค์ของไทยผ่าน หก โซนกิจกรรม เป็นก้าวย่างสำคัญของประเทศไทยบนเส้นทางสู่การเป็นศูนย์กลางซอฟต์พาวเวอร์ของภูมิภาคและของโลก งานนี้จึงเป็นบทพิสูจน์ว่าเมื่อทุนวัฒนธรรม ทักษะสร้างสรรค์ และนโยบายรวมพลังกันอย่างเป็นระบบ ก็สามารถแปรเปลี่ยนเป็นโอกาสทางเศรษฐกิจที่จับต้องได้อย่างแท้จริง โดยงานจัดขึ้นระหว่างวันที่ แปด ถึง สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ กรุงเทพ